ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบทดสอบ เออลายมือจะอ่านได้ยากหน่อยนะครับ <laughs> ทำใจนิดนึง โอเค เดี๋ยววันนี้จะเล่าอะไรบางอย่างนะเล่าเรื่อง อันนี้ โลภะ โทสะ แล้วก็ โมหะ โอเค น่าจะเคยได้ยินกันนะสามตัวนี้ โอเค มาทวนความรู้ความเข้าใจอีกทีหนึ่ง โลภะ ถ้าเอาภาษา ทั่วๆไปก็แปลว่าโลภอะเนาะ โลภเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คำว่าโลภเนี่ย มันมีคำว่าอยากเข้ามา อยาก กับ ไม่อยาก โอเค ไออยากเนี่ยพอเข้าใจนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นมันเป็นความโลภเนาะ แต่ไม่อยากเนี่ยมันเป็นความโลภยังไงนะ ไอไม่อยากเนี่ย จริงมันคือโลภะครับ มันคือ ความ อยาก ที่ ไม่อยากได้ อารมณ์นั้น เช่น ได้กลิ่นขยะเหม็นไม่อยากได้กลิ่นเลย เอ่อ เห็นหน้าเพื่อนคนนี้แล้วไม่ชอบไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันคือความอยาก ที่ไม่อยากได้อารมณ์นั้นๆนะ โอเค โทสะนี่ ถ้าเป็นคนไทยปกติเราก็จะบอกว่าโกรธ มีอะไรอีก โมโหเนาะ มันก็น่าจะเรื่องเดียวกันแหละ โอเค จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ โทสะเนี่ยมันมี เดินหน้ากับถอยหลัง เรียกถดถอยปะนะ จำไม่ได้แล้ว โทสะเนี่ยมีโกรธโมโห แล้วก็มีเศร้า กับ เสียใจ อันนี้เป็น โกรธโมโหนี่เป็นโทสะ ไปข้างหน้า เศร้าเสียใจนี่เป็นโทสะไปข้างหลัง โมหะเนี่ยเป็นตัวที่อธิบายยากที่สุดเลย ไม่รู้จะบอกยังไง เอาความเข้าใจแล้วก็ลองแปลเป็นภาษาแบบง่ายๆให้ฟังก็คือ โมหะเนี่ย ถ้า ใครเคยได้ยินมันคือความหลงเนาะ แต่ว่าถ้าใช้คำนี้เนี่ย มันจะไปเข้ากับพวกโมหะ หลงคืออะไร มันต้องมานั่งแปลตีความอย่างนั้นขออนุญาต ไม่ใช้คำว่าหลง ใช้ความว่า ไม่รู้ สภาวะ ความเป็นจริง โอเค เข้าใจยากไหม เข้าใจยากกว่าเดิมอีก <laughs> ไอ้ไม่รู้สภาวะความเป็นจริงนี่คืออะไร โอเค คำว่าไม่รู้สภาวะความเป็นจริงเนี่ย เทียบง่ายๆคือ ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวก็แปลว่า ไม่มีสตินั่นเอง โอเค ลักษณะการทำงานเนี่ยของโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันทำแบบนี้ จริงถ้าภาษาเนี่ยมันเรียกนี้มันก็คล่าวไปหน่อย ขออนุญาตเขียนใหม่ โลภะจิต อ่าฮะ โทสะจิต แล้วก็โมหะจิต โอเค ปกติแล้วเนี่ย ไอ้โลภะเนี่ย ความโลภกับโทสะเนี่ย มันจะเกิดได้ มันต้องมีโมหะเสมอ มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อเราไม่มีสติเนี่ย ว่าเราตีทำคำนี้เลยนะว่าขาดสติเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ พอขาดสติ เราก็จะทำไม โกรธ เราก็จะทำไม โลภ อ่าฮะ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เกิดโทสะกับโลภะแล้วจะไม่มีโมหะ เพราะมันคือความไม่รู้สภาพความเป็นจริง ก็คือมันไม่รู้ตัว ก็คือมันไม่มีสตินั่นเอง อันนี้ถ้าใครรู้พุทธศาสตร์ลึกกว่าผม ให้คำแนะนำได้นะครับ อันนี้เอาจากที่เข้าใจแล้วก็อ่านๆมาบ้างนะ แล้วมาเขียนอธิบายให้มันพอเห็นภาพว่าไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วมันทำยังไง โอเค ทีนี้พูดถึงคำต่อไป กุศลจิตกับอกุศลจิต เคยได้ยินไหมนะ เคยแหละ กุศลจิตคืออะไร มาทวนอีกแล้ว กุศลจิตคือ อะโลภะจิต อะโทสะจิต อะโมหะจิต ไอ้กุศล อกุศลจิตนี่ก็ตรงตรงตัวนะ โลภะ โทสะ โมหะ โอเค มาละ เริ่มมีสองฟากละ แบ่งฟากเรียบร้อย ปั๊บ โอเค ง่ายๆเลย ฝั่งเนี้ย บุญ ฝั่งเนี้ย บาป โอเค เอาพูดถึงบุญถึงบาปเนี่ย อย่าเพิ่งไปนึกว่ามันคือเรื่องของแบบว่านรกสวรรค์อะไรอย่างนี้เนาะ เรากำลังพูดถึงเรื่องของคำว่าจิตกับจิตล้วนๆเนี่ย เพราะฉะนั้นบุญกับบาปเนี่ย เวลามันเกิดบุญเนี่ย จิตมันก็จะเบา เกิดบาปเนี่ย จิตมันก็จะหนัก มันก็คือทุกข์แหละ มันก็คือทุกข์นั่นเองอะนะ เพราะจิตมันหนัก เศร้าเสียใจ โกรธ โลภ อยากได้ วิธีการสังเกต ง่ายๆนะว่าจิตเราอะ มันเข้าสู่พวกนี้หรือเปล่าอะนะ สู่ไอ้ก้อนเนี่ย โอเค ปกติแล้วเนี่ย หัวใจเราเนี่ยมันจะทำงานแบบว่า มันก็จะ สมมติว่าเราหัวใจคนเราเล่นประมาณ หรือว่า หกสิบ ครั้ง ต่อนาทีเนาะ เวลาเราโลภเนี่ย heart rate มันขึ้นเว้ย เออ มันขึ้น เวลาเราโลภเนี่ย เวลาเราโมโหเนี่ย heart rate มันขึ้นหมดเลย มันขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีจับง่ายๆเนาะ heart rate ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย มีโอกาสที่อกุศลจิตเกิดขึ้น แล้วล่ะ ถ้า heart rate มันเริ่มขึ้นเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เวลาเราปกติเนี่ย heart rate เราก็จะวิ่งแบบตามธรรมชาติของเราอะ แล้วแต่คนเนาะ มันจะอยู่ rate ปกติมันจะไม่ขึ้นหรอก ทีนี้ ไอ้เจ้ากุศลจิต อกุศลจิตเนี่ย นี่เป็นบุญกับบาปเนาะ ทีนี้ เคยโดนพระอาจารย์ถามว่า ทุกวันเนี้ย ทำบุญหรือบาปมากกว่ากัน โอเค ผมนี่ นึกเลย โอ้ ศีลห้าเหรอ ฆ่าสัตว์ โกหกคน เอ่อ ไม่กินเหล้าก็ไม่กินอยู่แล้ว ไม่ผิดศีล ไม่กาเมสุมิจฉาจารา อืม ก็น่าจะทำบุญมากกว่าบาปนะ ตอบไปเลย อย่างมั่นใจ บุญครับ อาจารย์บอกว่างั้นเรามาดูกัน อาจารย์ก็เล่าอีตัวนี้ให้ฟังเนาะ โลภะ กลับมาที่เดิม โทสะ โมหะ โอเค อาจารย์บอกว่า อ่า ลองนึกของที่อยากกินมาสักอย่างหนึ่งสิ บอกว่า ไอ้ของที่ชอบกิน โทษที ของที่ชอบกินไม่สักอย่าง บอกว่า อ้าว โอเค ชอบกินโทสต์ครับ ขนมปังโทสต์ อาจารย์บอกว่า อยากกินโทสต์ไหมตอนนี้ ก็อยากกินนะครับ โอเค อาจารย์เลยบอกว่า พออยากกินใช่ไหม อยากกินโทสต์ มันเกิดอะไรบ้างครับ มันเกิด ที่มันเกิดก่อนเลยนะ พอมันอยากปุ๊บนะ มันเกิดโมหะ จิต แล้วก็โลภะจิต ตามมาเลยติดๆ โอเค อยากกินโทสต์ สรุปแล้วว่าคือ บาป ฮะ โอเค อยากกินก็บาปแหละ ลองนึกดูแล้วกันว่า อาจารย์บอก เอ้ย อาจารย์บอก ตรงนี้ถึงบางอ้อเลยตอนอาจารย์สอน โอ้ จริงด้วยอาจารย์ ถ้าอย่างนั้น เรา เรา เราก็ทำบาปมากกว่าบุญสิ พระอาจารย์ พระอาจารย์บอกใช่เลย ทุกวันนี้เราจิตของเรามันเป็นบาปมากกว่าบุญ เพราะว่าเราอยากนั่นอยากนี่ ไม่อยากอันนั้นไม่อยากอันนี้ พระพุทธองค์ก็เลยสอนให้เราเนี่ย ตัดวงจรออกนะ เพื่อทำให้ใจมันเป็นกลางนะ ทีนี้ เอ่อ ว่าต่อมาก็คือว่า ไอ้อกุศลจิตตัวเนี้ย เจ้าอกุศลจิตเนี่ย ขออนุญาตครับ อกุศลจิตเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะว่าจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอกุศลจิตเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรได้บ้างครับ มันก็เกิดเกิดบาปทางใจนะ อันนี้ก็ตรงตรงตัว คิดไม่ดี คิดร้ายนะ อยากกินนั่น อยากกินนี่ มันก็เกิดทางใจ แต่มัน โอเค พอมันอกุศลจิตมันหนักๆเข้าเนี่ย มันก็ดันให้เกิดบาปทางวาจา ก็คือพูดออกไป เสร็จแล้วมันก็ทำให้เราเกิดบาปทางกาย ก็คือลงมือทำ พอมันหนักๆขึ้นนะ พอกำลังมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าบอกนี่ โอ้โห ฉันอยากกินข้าว ฉันก็บาปนะ พอเสร็จปุ๊บ พอพูดว่าอยากกินก็บาปอีก พอพูดว่า พอพูดว่ากินก็บาป พอออกไปกินก็บาปอีก โอเค จริงแล้วบาปเนี่ยมันก็มีหลายเลเวล <laughs> เพราะว่ามันต้องดูที่เจตนาอีก บาปมีหลายเลเวลนะ ต้องดูที่เจตนาอีกครับว่า ไอ้ ไอ้บาปนั้นมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะ ถ้ามันหนักหนามากๆเนี่ยมันก็คือ โอเคเอาใหม่ ถ้า ถ้าเราแค่อยากกินเนี่ยมันก็บาป แต่ว่ามันก็เป็นทุกข์ในใจแหละ มันไม่ได้ทุกข์แบบ consequence มันคือ ผลที่ตามมาคือมันอยากกิน มันถ้าเกิดทุกข์แล้วไม่ได้กินมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นเอง นะ พอได้กินมันก็เสวยทุกข์ จริงๆเรียกเสวยสุขก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเสวยทุกข์มันทำตามความอยากของมันได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอนาคตมันก็อยากกินอีก มันก็กลับสู่วังวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ วังวนของจิตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เวียนเกิด เกิดกระดับเนี่ย ในทางพุทธศาสตร์เนี่ย มาพูดถึงจิตนะ ไม่ได้พูดถึง ก็คือเป็นวงจรของจิตนะครับ มันปฏิจจสมุปบาทอะ เรื่องมันยาว เอาเป็นว่า เอาพูดถึงจิตแล้วกันว่าจิตมันเกิดมันดับเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมันไปยึดติดแบบไหน ยังไง เดี๋ยวไว้วันหลังเล่าให้ฟังที วันนี้ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ วิดีโอแรกก็ไม่รู้ว่าจะยังไง